ขอปิดก่อนแล้วเนอะฝนจะตกแล้ววันนี้รถเครื่องมา
แล้วกวนเอารถอย่างมา
ก็รถเครื่องนั่นนะ <laughs> ไปแล้วเนอะ ต้องลดแป้งลงพองแล้วเนอะ
ข้าเจ้าหน้าบวมขึ้นกับเจ้า
อืมนาวอก
ตัวตัวเปื่อนที่ตัวปลามาเขาก่อนน่ะมันยิ้มมันปั้นตลอดเลยอ่ะมันชอบเปิ้นกาคนใดฮั่นน่ะก็คนเสื้อส้มน่ะหน้าหล่อๆขาวๆอ่ะอ๋อถ้าจะเป็นไอ้สิงคำบ้านใต้กำเดียวจะแชทถามมันนี่น่ะมันอมยิ้มให้เปิ้นตลอดเลยอ่ะมันตอบมันละว่าใดว่าใดชอบเปิ้นแม่นก็มันบอกว่าไม่ได้ชอบนะมันว่ามันตลกหน้าตัว ไอ้ปันตาย
เป็นอย่างน่ะเฮ้ยก่ายเฮ้ย ลองกึดพอลอเฮาขับรถไปหาเป็นสิบสิบโล ใช้เวลาขับรถก็เป็นเมินบางเตื้อรถติดแหมเพื่อจะถึงก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอืมอืมไปถึงแล้วก็จะว่าจะได้ปะหน้ากันเลยต้องไปนั่งท่าแหมเป็นสองสามชั่วโมงพุ่นน่ะโธ่รอเมินน่ะมันก็บ่เต้าใดที่เจ็บใจอ่ะตอนได้ปะหน้ากันนะได้อู้กันเนี่ยสองสามนาทีแล้วก็นัดเฮาเพื่อไปปะใหม่วันหน้า เจอี้มันน่าสงสัยเฮ้ยมาล่างเขาอู้กับหลายคนเฮียก้า อันเขาอู้กับหลายคนเนี่ยก็หูอยู่หูทั้งหูก็ยังจะไปหาเขาอยู่เนี่ยนะก็จะเนี่ยจะได้ได้อะก็เฮาขาดเขาบ่ได้อะเนาะเสาะคนใหม่เตออีนะมันบ่ง่ายจะอันน่ะกะและก็จะทนจะอี้ต่อไปเนี่ยนะก็คงต้องเป็นจะอันนะ ก็เปิ้นว่ามาว่าหมอคนนี้รักษาดีที่สุดแล้วนะเออตีอู้มาตะกี้ตึงหมดหันคือไปหาหมอแม่นเออนั่น สวัสดีครับเป็นยังมาครับ
เป็นคนข้างบ้านเจ้า
คนข้างบ้าน
เจ้าคนข้างบ้าน
อ๋อก็ว่าหน้าคุ้นๆแล้วเป็นเมื่อยเป็นไข้อย่างถึงมาหาหมอครับ
บ่ได้เป็นอย่างเลยเจ้า
โห แล้วมา
อันจะมาบอกหมอว่าบ้านหมอไฟไหม้เจ้านี่ก็นั่งรอคิวหมอตั้งแต่เจ้าก็หาได้ปะหมอเนี่ยเจ้า
คนไข้เป็นอะไรมาครับ
ข้าเจ้าใส่น้ำหอมแล้วปวดหลังเจ้า
ใส่น้ำหอมเหรอครับ
แม่นเจ้า
น้ำหอมยี่ห้ออะไรครับ
มันบะหมี่ยี่ห้อนะ ใส่น้ำหอมวันใดปวดหลังตลอดเลยเจ้า
วันนี้ได้ใส่น้ำหอมมาไหมครับ
วันนี้บ่ได้ใส่เจ้าก็วันนี้มาหาหมอนะกะ
อืมคนไข้ลองงดใส่น้ำหอมดูไหมครับ
บ่ได้เลยเจ้าถ้าข้าเจ้าบ่ใส่ก็บ่มีไผใส่แล้วเจ้า
อืมคนไข้อาจจะแพ้น้ำหอมนะครับ
แพ้น้ำหอม
เดี๋ยวยังไงหมอสั่งจ่ายยาแก้แพ้แล้วก็พวกวิตามินไปให้ก็แล้วกันเนาะ
เจ้า
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณเจ้าคุณหมอ คุณหมอเจ้าข้าเจ้ากินยาตามที่คุณหมอให้ไปแล้วมันก็ยังบ่หายเลยเจ้า
อาการดีขึ้นบ้างไหมครับ
ซ้ำเป็นนักเหลือเก่าเลยเจ้าใส่น้ำหอมวันใดปวดหลังตลอดเลยปลายบะปอยาที่คุณหมอให้ไปข้าเจ้ากินแล้วข้าเจ้าไข้รับเจ้าไปใส่น้ำหอมวันใดเมาก็นั่งเหงาลับอยู่ในสวนหอมนะเจ้
เสียสาวที่สวนหอมข้าเจ้าตรมตรอมและเสียอกเสียใจ ช้ำจริงช้ำจางช้ำใจ